ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ ท่านผู้ชมอยู่กับเราฮะพฤกษาฟาร์มนะครับที่นี่ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยู่ที่ อำเภอไหนนะเนี่ย เขาเรียกบ้านด่านไหม <laughs> นะครับ <laughs> ไม่ค่อยคุ้นเลยนะฮะ อำเภอแถวนี้ ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ ท่านผู้ชมอยู่กับเราฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวเราก็อยู่กับอู่นี้ครับวันนี้เรามารีวิวให้ดูกันทุกจุดเลยครับสำหรับ รถเกี่ยวข้าวของเพ็งเจริญการช่างนะครับนี่ก็เพิ่งส่งมานะครับส่งมาแล้วก็ เอามาลงให้ลูกค้าตอนนี้เจ้าของรถไม่อยู่ฮะออกไปทำงานผมมาเช้าๆนะครับมาถ่ายตอนนี้ก็9 โมงกว่านะครับ ก็มารีวิวให้ท่านได้ดูกันนะฮะ ก็อย่าลืมฮะโปรโมชั่นสำหรับปีนี้สำหรับพฤกษาฟาร์มนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะฮะหากซื้อรถในนามของพฤกษาฟาร์มโทรมาแจ้งเราฮะว่าท่านได้ซื้อรถ ท่านได้ไปจองรถที่อู่ไหนค่ายไหนนะฮะวันที่เราบันทึกเทปตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีก2 เดือนนะฮะให้ท่านได้ตัดสินใจนะฮะก่อนสิ้นเดือนตุลานะครับก็รีบๆจองนะครับ รีบๆจองรีบๆซื้อนะครับตัดสินใจนะครับ แล้วก็วันออกรถนะครับ รับไป 2,000 บาทนะครับเอาไปเติมน้ำมันกันนะครับเพื่อต่อเป็นต้นทุนนะครับในการทำงานนะครับ นี่ฮะ ก็คันนี้ก็จะเป็นเลดด้านนะครับเลดด้านเพ็งเจริญการช่างนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันนะครับข้างบนอะไรต่างๆนะฮะนี่ก็จะเป็นเลดด้านนะครับคันนี้ นี่ฮะดาวหน้านะครับก็จะเป็นเลสนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวนะครับครู่เดี๋ยว เดินดูก่อนนะครับเดินดูก่อนเดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่มุมมองจากด้านบนนะครับ นี่ฮะจากที่นั่งนะฮะบัลลังก์นั่งนะครับ ก็ด้านขวามือของผมก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับเป็น control นะครับเดินหน้าถอยหลัง นี่ฮะแผงควบคุมด้านหน้านะฮะกุญแจก็จะสตาร์ทอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับมีเกจวัดรอบนะครับ ความร้อนอะไรต่างๆนะนี่ฮะ ที่ ยกปากนะฮะแล้วก็ควบคุมด้วยลมนะครับสำหรับลูกดาวนะครับลูกสางนะครับ นี่ฮะคันโยกด้านข้างนะฮะ มีให้หมดนะฮะเป็นระบบยิงลมนะฮะแต่ก็ ยังไงนะก็เรียก ถ้ามีปัญหานะฮะ มันจะพร้อมได้ก็คือมีตัวสำรองอยู่นะฮะแค่ลงไปใส่น็อตนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้เลยฮะเดี๋ยวเราพาลงไปดูกันนะฮะนี่ด้านในถังนะครับดูการเปิดนะครับเปิดช่องถ่ายข้าวนะครับดูเอาเองนะฮะว่าเขาจะถ่ายเร็วขนาดไหนนะฮะดูช่องที่ข้าวลงนะครับ นี่ฮะของเพ็งเจริญการช่างนะครับ สโลแกนของเขานะครับอะไรแล้วนะ เนี่ยระบบไฮดรอลิกนะฮะ สูงโปร่งโล่งดูแลรักษาง่ายนะครับ ชิ้นส่วนน้อยนะครับ ก็เอาเฉพาะตัวควบคุมจริงๆฮะไม่รกไม่ เกะกะนะครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะดูปั๊มนะครับดูปั๊มตัวเดินนะครับเป็นปั๊ม23นะครับปั๊ม23ตัวเดิน12นะสเปคคันนี้ครับ ปากก็3เมตรอุ้มก็ 2.5 ตันนะครับเครื่องก็ลง J5 เลยครับ เครื่องก็ลง J5 นะครับนี่ฮะ ก็จะดูโล่งๆโปร่งๆหน่อยนะฮะของเขานะครับเพ็งเจริญการช่างนะครับ ตอนนี้ฮะที่ท้ายเดี๋ยวดูนี่ฮะท่อ เทอร์โบนะครับ ที่ท้ายก็จะเป็น ระบบยอยนะครับตัวนี้ยอย ก็เรียกอะไร ตุ๊กตานะครับตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะมีบางคนบอกว่ามันไม่โอเคนะครับแต่ทางอู่เขารับประกันนะครับรับประกันนะครับสำหรับตุ๊กตาตัวเนี้ยนะฮะ ตัวเนี้ยครับที่เห็นอยู่นะฮะในยอยตัวนี้ด้วยนะครับมีรับประกันนะฮะถ้าเกิดการเสียหายนะครับขึ้นมานะฮะระหว่างการใช้งานในที่อยู่ในช่วงรับประกันนะฮะ รับรองว่าใช้ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เพราะว่ามันรับน้ำหนักมันรับแรงเยอะนะครับ ก็เอาไปใช้กันดูฮะ นี่ฮะตะแกรงด้านข้างอะไรต่างๆครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะที่เราบอกไปเมื่อกี้ด้านหน้าฮะจะมีคันโยกสำรองอยู่ฮะแต่ที่จริงมันจะเป็นระบบยิงลมนะครับ มีกระบอกยิงอยู่ นะครับ จะขึ้น ตัวไหนอะไรยังไงนะครับมันมีอยู่นะครับควบคุมอยู่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาปั๊บเราสามารถ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้คันโยกได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูกันแค่นี้ฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะคุณวินัยปิ่นทองพันธ์นะครับ เนี่ยเพ็งเจริญการช่างนะครับ สนใจติดต่อมาทางพฤกษาฟาร์มได้ครับรับไปเลย 2,000 บาทปีนี้ปีหน้ารอโปรโมชั่น 5,000 นะครับสำหรับคนที่คิดจะซื้อปีหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ